กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน FC ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพอกับเจ้คำ สามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจ้คำ สามตัวเต็งสิมาติดตามเรื่องราวความฝันกับแม่แนงเนาะค่ะแม่แนงนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันว่า เห็นโลงศพเนาะค่ะสองโลงแต่ว่าโลงหนึ่งก็มีศพค่ะโลงหนึ่งก็บ่มีศพเนาะค่ะเพราะว่าเขาเตรียมมาใส่ลูกชายของแม่แนงเนาะค่ะ แต่ว่าลูกชายแม่แนงนั้นบ่ทันตายเนาะค่ะท่านผู้ชม ลูกชายแม่แหนงบ่ทันตาย เพิ่นก็บอกว่ามีความจำเป็นอีหยังจังสิเอาลูกชายให้เขาเนาะค่ะตกลงให้เขา เพิ่นบอกลูกชายเพิ่นไปอาบน้ำเนาะค่ะ ให้ลูกชายเพิ่นไปอาบน้ำแล้วก็มาเขาโลงเพิ่นว่าเนาะค่ะท่านผู้ชมลูกชายเพิ่นก็ได้บ่แค่ค่ะว่าเนาะค่ะ ไปอาบน้ำค่ะ ความฝันของแม่แหนงสิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดก็บ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเราก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของแม่แหนงพร้อมกันเนาะค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะแม่เนียงค่
จ้
สวัสดี
ะ
าหวัดดีจ้าหวัด
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะหวัดดีค่ะ
ค่ะมันนี้ก็เลยมาติดตามเรื่องเล่าวความฝันของแม่เนียงเนาะ
ค่ะ
หวดบังหันกะบอได้มามาถามไทยเพิ่นว่าฝันค่ะ เรื่องเล่าวความฝันของแม่เนียงสิฝันจังไรกะเว้าเรื่องความฝันให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังในแม่เนียงค่ะ
จ้า ความฝันมันก็คือความฝันเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ผู้เชื่อในความฝัน
เอาไปเป็นเป็นแนวทางเนาะ
ก็ เป็นแนวทางให้ผู้เชื่อได้ผู้นี่นะ
ค่ะ
แต่ว่าหั้นผู้บ่เชื่อก็แล้วไปเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
อืม ฝันมันก็ฝันอยู่ฝันน้อยๆบ่ฝันหลาย
ค่ะ
ค่ะ
ฝันจอกก๊อก อืม
ค่ะ
น้อยๆจอกก๊อกนะ
ฝันบ่ยาว
ค่ะ
ฝันบ่ยาว
ค่ะ
ค่ะ
อืมความฝันนั่นก็ฝันว่าอั่นเขาเอาโลงศพมาสองสองโลงศพน่ะ เอามาตั้ง
อืม
อันหนึ่งตั้งอยู่เทิงอันหนึ่งตั้งอยู่ภาคลุ่ม
เอามาเทิร์นกันบ่ค่ะ
มันมันเป็นพระบ่
โอ้ตั้งพักคุม
มันตั้งเป็นพักไผพักมันอยู่นะ
ค่ะ
แต่ว่าหันบริเทิร์นกันเนาะ
บ่ได้เทินกัน แต่ว่าในความรู้สึกนั่นในความฝัน อันตัวเทิงอะมันมันมีมันมีศพอยู่แล้ว
อ๋อ
อืม แต่ตัวล่างอะมันบ่มี อืมบัดเจ้าของผันมีความจำเป็นสุดๆจักจำเป็นหยังบ่รู้เรื่องเลย แต่ว่าจำเป็นจำเป็นอันในฝันน่ะ
ในในความฝันนั่นบ่
ในความฝันน่ะจำเป็นว่ายกลูกนี่ให้เขา
ถึงขันยุคของหักให้เพิ่น
อ๋อค่ะ
ยกให้เพิ่นบัดทีนี้เขาก็ว่าสิเอาไปเผาพร้อมกัน
อ๋อ ค่ะ
บัดนี้ก็โอ้ก็คิดหลายแล้วเนาะหากคนหักลูกเนาะคนเป็นแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เออสิไปเผาจั่งใดก็เลยว่า ลูกกูคือยังยงๆอยู่ก็เลยว่า
อืม
บักหลาไปอาบน้ำไปพามาเข้าโลงนะ
โอ้ ค่ะ
อืมบอกลูกอะ
ค่ะ
มันก็เสื้อผ้าบ่าก็ไป
อืม
ไปอาบน้ำอืมไปอาบน้ำโอ้จั่งใดเนาะก็มาคิดติล่ะผู้เป็นแม่เนาะ
ไปอาบ อืม ก็ไปอาบน้ำ
ค่ะ
ค่ะ
คือใจสิลูบสิขาดนี่ล่ะ
ค่ะอืม
อืม
ค่ะ
ผู้ใหญ่เพิ่น
อันคิดนำลูก
เพิ่นผู้ใหญ่ปานใดลูกลูก
อุ๊ยก็ใหญ่แล้วเนาะคนก็เกิดสามสิบสี่
อ๋อ
พ.ศ. เกิดเพิ่นสามสิบสี่
ค่ะ
ค่ะ
อืม
พศเกิดสามสี่
เพิ่นก็สิอยู่ได้ประมาณสามสิบสามสามสิบสองสามสิบสามเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
คือหลายว่าคันเอาไปเผานี่ลูกกูสิทรมานคักเลยเว้าข้อยก็อยากน้ำตาคลอในฝันข้อยฝัน
ในในในความฝันนั่น
ข้อยฝันอันนี้อีหลีเลย
ค่ะ โอ๊ย
ค่ะ
ข้อยฝันอืม
คุณแม่เพิ่นก็ ขนาดเว้าแก้ความฝันเนาะ
อินนะ
ก็ยังน้ำตาสิออกเนาะ
อืม
ค่ะค่ะ
โอ
คิด้คิดนำลูกนะ
ค่ะ
แม่ว่าบักลาไปอาบน้ำเนาะ
ค่ะ
อาบน้ำเข้า
อืม
ฟ้าวอาบน้ำมาเข้า
โลงเนาะ
ไปเผาโลงเขาสิเอาไปเผา
โลง
ค่ะ
กะจักจำเป็นหยังคักแน่เนาะ
จักจำเป็นอิหยังคักแน่จำเป็นอิหยังเพิ่นว่าเจ้าให้ข้อยแล้วเจ้าจำเป็นคัก
ค่ะ โอ
ในความฝันนี่คือจัง
้
เจ้าให้แล้ว
คือจังเฮานี่เป็นเป็นหนี้เป็นสินกันมอบลูกให้ตั้งแต่วันเกิดพุ่นบ่
นั่นล่ะคิดว่าความความรู้สึกนะ
ค่ะ
ว่า โอ้จังว่า
ค่ะ
เสียใจแรง
โอ
เขาได้เข้าบ่บัดนี้ได้เข้าโลงบ่ค่ะบัดนี้
้
บ่
ในความฝันนั้นบ่ได้เข้าโลง
ไปอาบน้ำมาได้แล้วก็ใกล้ขันมันก็ได้แจ้ง
โอ
อ๋
ถ้า
้
อค่ะ
สมมุติว่าบ่หูเมื่อบ่ให้หยังก็สิได้ไล่ลูกเขาลงเนาะไปเผาเนาะ
คันในฝันนั่นแต่ว่า ก็เออก็สิบอกว่าเออไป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 นำเพิ่น
โอ
นั่นน่ะก็จำ
เพราะ
๊ย
ใจนะจำใจ
ค่ะ บ่มีทางเลือกแล้ว
ค่ะ
บ่มีทางเลือก
ค่ะ
เพราะว่าจำใจยกให้เพิ่น
ก็จักด้วยก็จักด้วยเหตุหยังล่ะก็บ่รู้คือกัน
บ่รู้คือกัน
ค่ะ
แต่ว่ามัน มัน มันต้องเป็นจั่งซั้นเนาะ
เป็นจั่งซั้นแต่ว่าจำใจจำใจอีหลีล่ะ
ค่ะ
จำใจแบบสุดๆ
แต่ลูกชายเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังบ่
บ่
เป็นผู้ชายหรือก็ผู้หญิงก็
ผู้ชาย
ผู้ชาย เพิ่นก็บอกเพิ่นไปอาบน้ำเพิ่นก็ย่างไป
เพิ่นก็ย่างไปเอาเสื้อผ้าบ่าก็ย่างไปอาบน้ำบ่บ่ได้ต่อรองอิหยังกับแม่บ่ได้เว้าจักคำนะเพราะว่าแม่ก็เสียใจแรงอันในฝันน่ะเสียใจ
บ่มีคำต่อเว้าต่ออิหยัง อื ม ค่ะ
เออเสียใจ
เสียใจสุดๆ
ค่ะรู้
บ่น่าเลยว่าติคุณแม่
เออบ่น่าว่าสิไปให้คำสัญญากับเขาให้
โอ
คักปานนั้นเนาะ
คักปานนั้นอันจนสิเสียลูกเขาสิไปเผาทั้งเป็นนี่นะ
้ โอ้
อ๋อ
ค่ะ คือในความฝันนั่นคือให้ไปแล้ว
ว่า
คันสมมุติว่าย่างโลงลงไปแล้ว
ให้แหละ
คือเขาต้องเอาไปเผาแท้ล่ะ
เขาต้องเอาไปเผา
แต่ตอน
ในความรู้สึกในความฝันเนาะ
ในความรู้สึกในความฝันน่ะ
ค่ะ
โอ้ค่ะ
แต่ว่าลูกชายนั่นบ่ทันได้เข้าโลงเพิ่นกำลังไปอาบน้ำ
บ่ไปอาบน้ำอาบน้ำมันออกมาไกลแบบขันขันมันก็เลยตื่นก็เลยว่าโอ๊ยแค่ความฝัน
ค่ะ
แต่ว่าน้ำตาก็เปียกเบิดเดะ
ค่ะ
โอ้ ในความฝันก็
เสียใจ
อืม
เสียใจ
ตื่นขึ้นมาก็ยัง
ให้
ยังเสียใจ
น้ำตาออกเลยเนาะ
เออยัง
อยู่
คุณแม่
น้ำตาออกยังเสียใจ
ค่ะ ขนาดแก้ความฝันคุณแม่เพิ่นก็ยังเสียใจเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
อัดอั้นตันใจเนาะ
โอ๊ย มันหัวอกของแม่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าในความฝันเพิ่นก็จัก
จำเป็น
จำเป็นแบบ
จำเป็น
มันจำเป็น
ใด
จักมีเหตุจำเป็นหยังก็บ่รู้
จักแม่นจำ บ่รู้คือกัน แต่ว่าจำเป็นจำเป็น
ค่ะ
ใน
ค่ะ
จักจำเป็นอิหยัง
ในความจำเป็นในความฝันคือจังความหมายนี่ว่าเพิ่นเอาตั้งแต่บ้านเกิด
อืม
เพราะว่าไงแล้วเพิ่นก็นำเอาสิบ่
เออ
จังว่าเครียดแห้ง
อืมในในความฝันรู้สึก
เออ
จัก
แบบว่าเอ๊ะ
จั่งซั้น
จักจำเป็นอิหยัง แต่ว่าก็จำเป็น ให้แล้วเพิ่นว่า ก็คือบ่มีสิทธิ์สิเอาคืนได้
อ๋อเพิ่นว่า
เพิ่นเว้าน่ะ
พ.ศ. เกิดเพิ่นเท่าใดคุณแม่ ลูกชายคุณแม่
2534
2534 เนาะ
เพิ่นเกิด
ก็สิ 34 ปีบ่คุณแม่
33 34ย่างนี่ล่ะ
สามสิบสี่เนาะ
ค่ะ
อืม ค่ะ
สามสามอย่างสามสี่
อืม
ค่ะ
ย่างนี่ล่ะ เพราะว่า
เสียใจแรงเนาะคุณแม่เนาะ
เสียใจอีหลีเสียใจแรงแบบว่า จักสิว่าจั่งใดเนาะ ในความเสียใจน่ะเสียใจอีหลีนะ
ในความ ค่ะ
ตำใจตัวไปลูกหลาไปอาบน้ำเนาะ
ถ้าว่าเอาแม่แทนได้ก็สิ ก็สิแทนได้นั่นนะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ฝัน
ถึงมันชั่วก็ซ้ำก็เลยว่าจั่งซี้ก็มันลูกเจ้าของแม่นบ่
ค่ะ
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 อันผู้เพิ่นมานั่นจักคน ผู้เพิ่นมาสิเอาลูก
มันก็บ่แม่นว่าจักคนมัน มันเป็นงานอยู่แล้ว
มันเป็นงาน
เขาจัดงานอยู่แล้ว
งานเขาสีเผาอยู่แล้ว เพราะว่ามีผู้ตายผู้หนึ่งเนาะ
เขางานงานเขาสิเผาอยู่แล้ว มีผู้ตายอยู่ผู้หนึ่งอยู่แล้วนะ
โอ้เป็นเป็นเป็นงานจัดงานศพ เพราะว่าเขามีผู้ตายอยู่ผู้หนึ่ง
จัดงานศพ อืม ผู้ตายผู้หนึ่ง
เขาต้องขอมาอีกคนหนึ่ง
สีเผาพร้อมกัน
เออ แต่สิพระสิเผาพร้อมกัน
โอ
อัน้บักนั้นมันเผามันก็ได้อยู่กัน แต่ว่ามันก็ตายแล้วแต่ว่าบักนี้ติยังไปอาบน้ำอยู่นี่
แนวคนตาย
อืม
ก็สิมาคิดหลายนั่นคิดว่ามันคือสิทรมานแรงอะนะเผาทั้ง
ค่ะ
เขา
เป็น
คนเป็น
ทั้งเป็นเนาะ
ๆ เนาะโอ้
นั่นล่ะ คนบ่ทันได้ตาย ก็เลย
คนบ่ทันได้ตายสิเอาใส่โลง สิไปเผาทั้งเป็นก็เสียใจเนาะคุณแม่เนาะโอ้
นั่นแหละ ก็เสียใจ
แต่ว่าในงานนั้นก็มีคนหลายวุ่นวันวุ่นวันอยู่
คนก็บ่หลายปานใดปานกลาง
ก็บ่หลายแรงก็ปานกลาง
อืม
ปานกลาง
คือว่าโลงนี่ก็สี่อยู่แล้วเนาะ
น้ำซีค่ะโลง
ค่ะ
เป็นน้ำสี่
ก็เป็นน้ำซีเนาะ
โลง โลงสองโลง
โลงสองโลง
ตั้งเพิ่นก็ตั้งท่าเนาะ โลงเพิ่นก็ตั้งท่าไว้
ค่ะ
ตั้งรอ
ตั้งรออยู่
อืมค่ะ
บาดนี้คันตีเป็นตัวเลขฝันแนวนี้คุณแม่สิตีตัวใดคุณแม่
จักคำว่าเสียใจ เสียใจนี่มันก็สิมีศูนย์อยู่แล้วล่ะ
ศูนย์อยู่แล้วเนาะ
แม่น
ศูนย์ก็ศูนย์ก็เอา
ค่ะ
ปีเกิดเขาซะ
อื
ปีเกิดเขากับอายุเขาก็แค่นั้นนะ
มปีเกิด คือ
แต่ว่าเสียใจเสียใจ
034 เนาะคุณแม่เนาะ 034 เนาะ
ก็สิประมาณนั้น
ค่ะ โอ๊ย ขนาดฟังก็ยังเสียใจไปนำคุณแม่เนาะรู้สึกเศร้า
แม่นยังเสียไป
มัน
ยัง
เนาะคุณแม่เนาะ
สลดแรงนะ
เสียใจไปนำค่ะสลดแรง
ค่ะ อ้าวก็บ่เป็นหยังเนาะคุณแม่เนาะแก้
แต่ว่าก็บ่อยากเว้าอยากแก้เดะ
ค่ะ
ค่ะความฝันก็
ค่ะค่ะ
แก้ความ
เออความ
คือความฝันเนาะ
ฝันแก้
ฝัน
ค่ะเนาะ
ออกไป
ค่ะ
เพราะว่ามัน
แล้วให้มันมันเป็นเรื่องดีเนาะคุณแม่เนาะฝันร้ายกลายเป็นดีเพราะว่าเราได้แก้
ค่ะ ฝันร้ายกลายเป็นดีค่ะ
ก็ขอให้เป็นจั่งซั้น
แล้วเนาะ ค่ะ
ค่ะสา
สาธุ
สาธุคุณแม่ให้อายุมั่นขวัญยืน
อือสาธุสาธุ
ค่
เนาะคุณแม่
จ้า
ลู
ะ
เนาะ
จ้า
กเต้าก็ให้อยู่ดีไม่แห้งเนาะ
แม่นค่ะเพราะว่าเราได้แก้สิ่งที่บ่ดีออกไปแล้วเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ก็ถือว่าต่อไปนี้ก็สิได้แต่โชคเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นจ้ะ จ้าจ้า ให้ได้โชคให้ได้หมาน
แม่นค่ะ บ่แน่ พ.ศ. เกิดเพิ่นอาจจะมา เพราะว่าอาจจะมี แนวอยากให้โชคเราแต่บ่จัก
ค่ะ
ค่ะ
ว่าสิ
สิ
เอา
ให้แบบ
มาแนวใดแม่นบ่
แนวไหนเนาะ
ใดสิมาแบบใด
ค่ะ
มาแบบใด
คุณแม่เนาะ
ค่ะ
แม่น
นี่เราแก้ออกแล้วเรื่องร้ายก็จะกลายเป็นดีเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะค่ะ
บ่แน่อาจสิหมานในวันที่หนึ่งนี่ก็ได้เดะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าหั้น
ฝันเห็นโลงศพ
เออ แต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าความฝันนี่ส่วนมากมันสิไปหาน้อยเดะ
ค่ะ
ค่ะ
แม่นค่ะ
อืม ความฝันนี่
ค่ะ
ค่ะ
ฝันถ้าอั่น มาก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ
บ่เคยฝัน
ค่ะ
ค่ะ
จักเทื่อเนาะแบบนี้เนาะ
บ่เคยฝันสิเสียใจขนาดนี้
ฝันน่าสลดใจเนาะ
มัน
อืม
บ่สดชื่นนะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
มันบ่สดชื่นเพราะมันก็คิดอ่อน
อือ
อ้าวบ่เป็นหยังคุณแม่แก้
ต้อนอ่อนต้อนเนาะค่ะเนาะ
อืม
ออกแล้วก็สิดีมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
จ้า
ค่ะ
เรื่องรายภายนี้เรื่องดีเขาสู่ครอบครัวเด้
อืม
ค่ะ
อ
ส
ค่ะ
ค่ะ สาธุสา
าธุสาธุ
สาธุคุณแม่
ธุ
สาธุ
ค่ะ
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางความฝันของคุณแม่แหนงที่แบ่งปันให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะเนาะคันตีแปลได้ตัวไหนนอกจากนอกเหนือจากที่คุณแม่เพิ่นให้มาแล้วก็อย่าลืมแบ่งปันเนาะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณแม่ค่ะ
ให้มันโชคดี
ขอบคุณค่
ค่ะ
ค่
ขอบคุณ
ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะคลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของแม่แนงเนาะค่ะ แม่แนงนี่เพื่อนฝันเห็นโลงศพเนาะค่ะสองโลงศพค่ะโลงศพหนึ่งก็มีศพเนาะค่ะศพโลงศพหนึ่งกะบ่มีเนาะค่ะ แต่ว่าแม่แนงนี่ เขาบอกว่าเขาสีมาเอาโลงศพมาใส่ลูกชายเนาะค่ะ ลูกชายของเพิ่นแต่ว่าลูกชายเพิ่นบ่ทันละตายค่ะ ลูกชายเพิ่นเขามาขอเอาลูกชายเพิ่นใส่โลงศพค่ะ เอาไปเผาทั้งเป็นเนาะค่ะเท่าส้มเพิ่นว่าเพิ่นบอกลูกเพิ่นบอกว่าให้ไปอาบน้ำแล้วมาเขากระโล่งเพิ่นว่าเนาะค่ะ มาเขาโล่งศพเพิ่นว่าเนาะค่ะท่านผู้ชมแม่แนงนี่ก็เสียใจแห้งเนาะค่ะในความฝันเทิงให้เทิงบอกลูกไปอาบน้ำค่ะ ว่าเขาสิเผาเนาะค่ะ ถึงเวลาไปเผาแล้วก็ไปอาบน้ำมาเขาโล่งศพเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะตัวเลขของเพิ่นก็สองห้าสามสี่ค่ะพศเกิดของลูกชายเพิ่นเนาะค่ะ ศูนย์สามสี่ค่ะ เด็กตีจากฟันเนาะค่ะหนึ่งมีหน้าสองห้าหกเจ็ดค่ะก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ให้ร่ำให้รวย ให้เฮงๆปังๆกับความฝันของแม่แนงเนาะค่ะกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งน้ำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ